สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งขนาดเล็กที่ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดกันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้เป็นตัวท็อปเลย มาจากค่าย Honda นะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS ตัวท็อปใหม่ สี่หมื่น Honda New City ฮะโฉมใหม่เจนใหม่เครื่องยนต์เล็กลงแต่แรงขึ้นประหยัดขึ้นถึง ยี่สิบ โลลิตร แล้ววันนี้ได้ตัวท็อปเลยกับคันนี้เลย สองพันยี่สิบ Honda New City หนึ่งจุดศูนย์ RS Turbo ใหม่ สี่หมื่น นี่คือตัวท็อปเลยนะฮะ ราคาออกห้างป้ายแดง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปีผลิต สองพันยี่สิบ แท้ๆ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย นี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย ดูกันเลยฮะว่าสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำไหมมาดู กระจังหน้าถ้าเป็นตัว RS จะเป็นสีดำเงาเท่ๆแบบนี้ ตัดกับตัวรถสีเทาเมทัลลิกสุดเท่ โอ้โห ดูหล่อมากนะฮะ ด้านบนเป็นพลาสติกลากยาวซ้ายจดขวาสวยมาก ไฟหน้า Full แอล อี ดี โคมไฟใสปิ๊งเลย มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ อ่ะ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้โห หล่อมาก ไฟตัดหมอกมีให้เท่ๆนะฮะ สีสันมาด้วยสีเทาเมทัลลิกฮะ ล้างขึ้นมาแล้วท่อนหัวถือว่าสวยเลยครับ ออกแดดเงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกาย สีสันเท่าที่ดูใช้ได้ ดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไรนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรผิวดีมาก เคาะไปยังบางใช้ได้ กันชนสีสันโอเคนะสะเก็ดเบาๆแต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดไม่เป็นสาระสำคัญ ไม่ต้องยุ่งอะไร ปล่อยมันเดิมๆธรรมชาติไปเลย สีสันทั้งฝาโปร่งทั้งกันชนเรียบร้อย มาต่อกันที่แถบขวาสีสันก็ดูแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะดูแล้วใช้ได้นะสีสันดี ดูแล้วผิวดีเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์จัดว่าบางใช้ได้ขนแมวมีนิดหน่อยแต่ไม่เด่นไม่ชัดมองแทบไม่เห็นไม่ต้องไปยุ่งอะไร ปล่อยมันธรรมชาติแบบนี้ไปเลย วันนี้สีเขาสวยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกระจกข้างสีดำเงาเท่ๆ พร้อมไฟเลี้ยว มือจับมี Smart Entry ให้ด้วย มีฟิล์ม มีกันสาดแถมมาจากเจ้าของเดิมขอบคุณมาก หลังคาสีสันเรียบร้อยสวยงามใช้ได้ เคาะไปก็จัดว่ายังบางนะครับ รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกล้อหน้าอย่างเดียวนะฮะ ตัวท็อปก็ได้แม็กลายนี้เลยตัว RS แม็กหน้าเงาร่องดำแม็กสวยมากไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะฮะส่วนยางเจ้าของเดิมไม่มาเป็น Dunlop เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อย plus เบอร์ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก โอ้ยยางถือว่าใหม่นะครับค่อนข้างใหม่เลยปียี่สิบสามเลยนะฮะดอกสวยมากดอกยังลึกยังเต็มนะยังคมได้อีกสองปีสบายสบายล้อหลังดัมเบรกแม็กหลังก็สวยอีกแล้วสภาพสวยมากเนียนๆเลยไม่มีถลอกอะไรนะครับยางดันลอปปียี่สิบสามเช่นกันนะครับดอกสวยมากนะครับถือว่ายังค่อนข้างใหม่โอ้คุ้มจริงๆนะครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้วครับสติ๊กเกอร์อยู่ดีฮะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะขอบยางยังเหนียวมาก ไม่ค่อยมีใครดึงอือหือถ้าดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูก็เดิมๆแห้งๆหมดนะฮะไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมนะเดิมสนิทเลยสติ๊กเกอร์เนียนทุกแผ่นฮะอยู่ครบทุกแผ่น เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเม็ดอาร์คสวยๆเลยจ้าหัวน็อตแต้มสียังอยู่ดีแกมขวาก็เดิมน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในแห้งสนิทนะครับด้านหลังกันต่อนะฮะรุ่น RS เนี่ยจะได้สปอยเลอร์มาในตัวแบบนี้สีดำเงาเท่ๆนะฮะมีโลโก้ RS สวยๆฝาโปร่งด้านบนสีสันใช้ได้นะ ดูดีกระจกเดิมของ Honda นะฮะไฟท้ายซ้ายสวยฝากระโปรงด้านหลังสีเนียนเลยไฟท้ายขวาโอเคสวยมากกันชนสีสันเรียบร้อยด้านหลังด้านล่างเป็นลายคาร์บอนเคฟลาเท่ๆมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีกสองจุดกันชนซ้ายขวาสวยนะครับสีสันโอเค ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทแบบนี้เปิดมาแล้วตะเข็บแห้งสนิทเลยเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งท้ายน็อตไม่มีขยับเลยฝาท้ายแนวซิลิโคนแห้งสนิทเดิมหมดน็อตเดิมทุกตัวตะเข็บซ้ายขวาแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบมุดเข้าไปด้านในเดิมหมดนะน็อตไม่มีขยับรูกลมคมกริบผิวแห้งสนิทน็อตไม่ขยับเลย แล้วดูด้านหลังสิครับกว้างมากจุสัมภาระได้เยอะมีถาดรองกันกระแทกด้วยพรมสวยนะครับพรมสวยมากรุ่นนี้มีล้อไหลให้ด้วยนะครับเป็นล้อกระทะ มีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงมีครบเลยทุกอย่างเดิมหมดแน่นอนนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีชนไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างแห้งสนิทใสๆเลยจ้ามาต่อแถบซ้ายนะครับสีสันแถบนี้สวยอีกแล้วนะครับ ทั้งแถบสวยใช้ได้นะฮะ ล้อปลายยังอยู่ในเกณฑ์ว่าค่อนข้างบางเดิมนะฮะสรุปคันนี้ไม่มีอะไรทำเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากกระจกข้าง นะสีดำเงาขนแมวเบาๆช่างมันมีไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะมือจับ Smart Entry ซ้ายขวานะครับ ล้อหลังก็ดัมเบรกเช่นกันแม็กก็สวยนะฮะหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์เลยยางดันลอปปี้ยี่สิบสามดอกสวยมากนี่ดอกเต็มๆคุ้มนะครับได้ไปคุ้มมากสี่ล้อสวยหมดครับหน้าซ้ายแม็กก็สวยเช่นกันไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางดันลอปปียี่สิบสามทั้งสี่เส้นโอ้โหดอกยังสวยยังลึกยังเต็มใช้กันได้อีกสองปีแน่นอนสบายๆต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติ๊กเกอร์อยู่ครบฮะหัวน็อตแต้มสียังอยู่ดีขอบยางยังเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามอาเสากลางซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมดนะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยแผ่นเบรกอยู่ซ้ายนะฮะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็น ลงท้ายด้วย เอ็ม ที หนึ่งศูนย์แปดสี่เจ็ดศูนย์ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบซอกในเดิมแห้งหมดแก้มซ้ายน็อตไม่ขยับเลย ภาษีหมดพฤษภาไปตามนี้ก่อนนะฮะยังเหลืออีกหลายเดือนกระจกเดิมของ Honda ดูห้องเครื่องกันดีกว่าเจนใหม่นี้จะใช้เครื่องยนต์ที่มันเล็กลงฮะเพื่อความประหยัดระดับ ยี่สิบ โลลิตรตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะฮะแรงม้านี่อัพขึ้นจากเจนที่แล้วมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลยเกียร์ ซี วี ที เหมือนเดิมเติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะฮะแล้วก็ประหยัดสูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับไมล์แท้ สี่หมื่น โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สโครงสร้างเดิมหมดซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมแห้งสนิทแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คเดิมๆแห้งๆซับในสวยเลยเม็ดอาร์คสวยมาก แชสซีสวยนะฮะตัวอักษรคมๆน็อตเดิมเม็ดอาร์คสวยหมดคานมีพลาสติกบังเนาะดูด้านข้างเอาว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบตัว อาร์ คมๆฝั่งซ้ายก็เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ แบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ท่านถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้มีเบรก เอ บี เอส นะแชสซีมองลงไปสวยแห้งเม็ดอาร์คอยู่ครบเบ้าโช้คก็สวยครับสวยแห้งเลยแก้มซ้ายก็เดิมมาน็อตไม่ขยับเลยซอกในน็อตเนิร์ดเดิมทุกตัวนะ แม้แต่ฝากระโปรงหน้าน็อตก็ไม่สะเทือนโอ้โหเดิมมากนะด้านใต้นี่แห้งสนิทเลยสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเนียนทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบนะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเนียนมากน็อตไม่ขยับไม่ถอดเลยสุดยอด เลขเครื่องรุ่นนี้ดูไม่ยาก พี สิบ เอ หนึ่งศูนย์สอง ห้าแปดสี่หนึ่ง อ่ะเครื่องเดิมๆ เดี๋ยวไปดูด้านในกันป่าก็จะมีเอกลักษณ์อย่างนึงก็คือเบาะเขาจะเป็น ผ้าผสมหนังนะฮะซึ่งจะโดดเด่นที่เหนือกว่ารุ่นอื่นนะครับจะมีสามวัสดุเลยหนังผ้ากำมะหยี่โอ้โหครบเลยแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดงเท่ๆตามสไตล์ อาร์ เอส สภาพเบาะสวยมากนะครับดูดีเลยนะฮะเป็นเบาะปรับด้วยมือนะ City จะไม่มีเบาะไฟฟ้าเลขตัวถังรุ่นนี้อยู่ฝั่งขวาดูไม่ยาก เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็น ลงท้ายด้วย เอ็ม ที หนึ่งศูนย์แปดสี่เจ็ดศูนย์นะฮะแผงประตูเดิมๆโรงงานสวยมากนะฮะพลาสติกสีดำหนังสีดำด้ายแดงนะครับฟิล์มลามิน่าสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมนะฮะแผงประตูขวาหลังสวยเนียนกริบฟิล์มลามิน่าสวยเลยแล้วดูเบาะสิครับสภาพเนียนทุกกระเบียดนิ้วลักษณะนี้คือขับคนเดียวเป็นหลักแน่นอนนะฮะโอ้โหหัวหมอนสามตำแหน่ง สองสามตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทด้วยนะฮะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นที่วางแขนที่วางแก้วน้ำแบบนี้ด้านหลังมี power outlet มาให้ สองช่องอันนี้น่าจริงๆน่าจะให้ ยู เอส บี ซะหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งกันตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วนะฮะอีกหนึ่งข้อดีของ City ก็คือขึ้นชื่อในเรื่องของความกว้างห้องโดยสาร นั่งสบายทั้งแถวหน้าแถวหลังดูสิครับเหลือเลยขนาดว่าถอยเบาะคนขับสุดนะโอ้ นี่กว้างกว่า เอส ยู วี บางรุ่นอีกนะฮะพูดถึงเนี่ยขยับแข้งขยับขาง่ายและเพดานก็ใช้ได้นะไม่ได้เตี้ยมากกำลังโอเคนั่งแล้วโปร่งไม่อึดอัดเลยนะครับพื้นที่ด้านหลังนี่ถือว่ากว้างเลยนะฮะตัวเบาะของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นนะสภาพนี่สวยเนียนทุกกระเบียดนิ้วเลยแผงประตูก็สวยนะฮะเนียนกริบ ฟิล์มลามิน่าสวยๆเลยประตูหน้าซ้ายก็สวยครับแผงเนียนฟิล์มลามิน่าสวยๆเบาะสวยทุกตัวฮะและเป็นของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยลองขับกันกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบเป็น push start เช่นเดิมนะ หน้าจอเรือนไมล์เท่ๆมาด้วยโทนสีแดงแบบนี้เลยเท่มาก ไมล์ปัจจุบัน สี่หมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองก็ถือว่ายังไมล์น้อยเนาะเปิดแอร์ก่อน เป็นแอร์ดิจิตอล ปรับความแรงได้เจ็ดระดับมีแอร์ auto ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะฮะ ปรับทิศทางได้สามทิศทางนะฮะไล่ฟ้าหน้าหลังโอเคมีครบแอร์เย็นใช้ได้นะครับคอนโซลด้านหน้า จะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆก็ถือว่าสวยเนียนเลยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยถุงลมด้านหน้านี่สี่ใบเลยนะฮะ ด้านเสาอีกเป็นสี่เนาะเบาะอีกสองเป็นหก ด้านหลัง อีกสองแปดลูกเลยฮะพี่น้องหน้าจอระบบสัมผัสมาพร้อมภาษาไทย นะเป็นสเปคเดิมโรงงานหมด อ่าต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี iPod ได้นะฮะเล่นเพลงจากมือถงมือถืออะไรได้หมดนะแล้วก็อะไรอ่ะเป็นระบบสัมผัสกล้องหลังก็มีตามสเปคอยู่ละนี่ สามมุมมองเช่นเดิมนะ มาพร้อมเส้นกะระยะนะฮะด้านล่างก็จะเป็น power outlet <coughs> อีกรูหนึ่งเนาะแล้วก็ ยู เอส บี มาอยู่ด้านหน้าสองเลยที่วางแก้วน้ำ Auto Start Auto Stop ก็มีเนาะมีโหมดการขับขี่แบบประหยัดเกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะหัวเกียร์คันเกียร์สวยนะครับสภาพเนียนเลย นะครับแล้วก็เบรกมือยังเหมือนเดิมนะตามสายเก๋งเล็กนะฮะตรงกลางจะเป็นหนัง สีดำด้ายแดงเลื่อนไม่ได้นะฮะเล็กๆด้านในโล่งไม่มีรูอะไร มีปั้น Paddle Shift ด้วยนะนี่เปลี่ยนเกียร์ได้ง่ายๆมี Cruise Control ด้วยฮะ มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้สวยมาก วัสดุพวงมาลัยสวยเลยเนียนกริบเลยนะฮะหนังพวงมาลัยเดิมหมดไม่ทอกไม่ถลอกปรับได้สี่ทิศทางด้วยขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังครบนะฮะกระจกไฟฟ้าสี่บานเป็นออโต้คนขับหนึ่งบาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะ มีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ด้วยนะฮะ อ่ะกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกอันนี้เหมือนเดิมด้านบนมีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวง ที่บังแดดมาด้วยสีดำมีกระจกแต่งหน้าให้ สองฝั่งเลยเพดานเป็นผ้าสีเป็นไม่ใช่ผ้าเป็นสักหลาดสีดำนะสวยมากเนียนกริบเลยนะเจ้าของเดิมทำอะไรไปเข้า Honda พระรามสาม อ่าเข้าไป สามสิบเอ็ดพฤษภาปีที่แล้วนะฮะ พระรามสามสาขา Honda ดาวคะนองรับบริการครั้งต่อไป สี่หมื่นห้าพัน แสดงว่าเขาเข้ามาตอน สามหมื่นห้าพัน นะฮะแสดงว่าเขาเข้าตอน สามหมื่นห้าพัน จะถึงอีกที สี่หมื่นห้าพัน เนาะเอาโอเคเกะซ้าย อืมมีแฟ้มยังมีให้นะฮะครบนะฮะ ก็มีแฟ้มคู่มือนะคู่มือใช้งานคู่มือหน้าจอเครื่องเสียงนะ แล้วก็เดี๋ยวสมุด เข้าศูนย์มีอ่ายังมีให้อ่ะสมุดเข้าศูนย์เช็คระยะก็ยังมีให้นะฮะ รถบ้านมือเดียวผู้ชายขับนะ โอ้ออกรถปลายปีด้วยพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ พระรามสาม Honda สีเทา Modern Steel Metallic เครื่องยนต์ พี สิบ เอ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า แปด สี่ หนึ่ง รุ่นท็อป RS เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ้ย เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็น ลงท้ายด้วย ที หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับ ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน นะอ่าตรงนี่ล่าสุดเข้ามาตอน สามหมื่นห้าพัน เมื่อปีที่แล้ว มือเดียวผ่อนกับ Honda Leasing นะปิดบัญชีเรียบร้อยรอเล่มทะเบียนส่งมาอ่ะปี สอง พันยี่สิบ แท้นะ นะป้ายกรุงเทพนะจดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะสีเทาเดิมโรงงานนะเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เอ็น ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์แปดสี่เจ็ดศูนย์ เครื่องยนต์ พี สิบ เอ หกหนึ่งศูนย์สองห้าแปดสี่หนึ่ง เบนซิน สามสูบ หนึ่งพัน ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าอ่ะลองขับกันนะฮะไปมีกล้องให้ในตัวก็สะดวกสบายใช้ได้นะเป็นเครื่องพันเดียวก็จริงนะฮะแต่ว่าเขาเป็นเครื่องเทอร์โบเพราะฉะนั้นแรง แน่นอนแล้วก็ยังประหยัดด้วยโอ้ตัวพุ่งเลย โอ้ใครบอกเครื่องพันเดียวไม่มีแรงบ้าหรือเปล่านี่พุ่งเลยนะฮะนี่ไม่แพ้เครื่องพันห้าเลยนะเผื่อจะแรงกว่าด้วยเบรกจึกช่วงล่างแน่นใช้ได้เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะพวงมาลัยก็โอเค ก็ค่อนไปทางเบาตามสไตล์เก๋งเล็กขับง่ายนะโอ้ไม่อืดนะเครื่องพันเดียวอย่าดูถูกนะมันเป็นเครื่องเทอร์โบ เดี๋ยวนี้เครื่องเล็กจริงนะแต่เป็นเทอร์โบแรงมากนะฮะ อ่าแล้วนุ่มเลยนะฮะเอาวงเลี้ยวหน่อยเดี๋ยวดูความคล่องตัวของรถไซส์นี้ซึ่งน่าจะ วงเลี้ยวแคบอยู่แล้วโอ้วงเลี้ยวแคบมากเลยนี่ไม่ได้หักหมดนะหักนิดเดียวเองดูดิ กลับรถในพื้นที่แคบๆสบายๆเหลือๆเลยพี่น้อง คล่องตัวด้วย ว้าเพราะฉะนั้นใครอยากได้รถเก๋งไซส์เล็กที่สมรรถนะไม่เล็กบอกเลยคันนี้คุ้มมากเพราะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบที่ค่อนข้างแรงและประหยัดขับได้ทั้งทางใกล้ทางไกลแล้วห้องโดยสารกว้างจริงๆ ออปชั่นให้มาก็จุกๆแหมบอกเลยคุ้มมากๆกับ City ตัวท็อป RS รถมือเดียวฮะใหม่แค่ สี่หมื่น อยากให้ดูราคาแล้วป่ะฟังกัน Honda City ฮะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นี่คือเจนใหม่แล้วนะเครื่องยนต์เนี่ยเล็กลงก็จริงแต่ว่าแรงขึ้นประหยัดขึ้นแน่นอนนะกับคันนี้เลย สองพันยี่สิบ Honda New City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS ใหม่ สี่หมื่น นี่คือรุ่นท็อปเลยนะฮะออกห้างราคารถใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกลิตอีกเช่นเคยนะฮะโมเดลผลิตคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เลยเรียกว่าเป็นต้นโมเดลของโฉมนี้เลยนะฮะมาด้วยสีเทาเท่ๆแบบนี้เลยรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สี่หมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะวันนี้หน้าร้านเราตั้งขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาเบาๆเราขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีก็ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะนอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยนะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda ให้ท่านด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้ตัวท็อปแบบนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์เข้าขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะทิ้งคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งครับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.